สวัสดีครับ โอ้โห เวลา ดึกๆแล้วครับ จะปิดน้ำแล้ว หลังจากรดน้ำต้นไม้ในสวนนะครับ เอา บุญหลงมาทำอะไรไม่ยอมหลับยอมนอน นางบุญหลงนะครับ ห่านตัวอื่นไม่ให้เข้าฝูง ต้องอยู่ตัวเดียวนะครับ นอนอยู่กับคน โอ้ น้ำลดมากแล้วครับ เปิดน้ำไว้ประมาณ 3 ถึง 4 ชั่วโมง ต้นฝรั่ง หนอนแฉะมาละ เราจะมาปิดน้ำกันก่อนนะครับ ต้นทุเรียน ปลูกได้ประมาณ 2 เดือนครับกำลังแตกยอดเลย นี่เหมือนกันครับ ต้นทุเรียนปลูกมาได้ 2 เดือนเหมือนกันครับ กำลังแตกยอดสวยๆยอดอ่อน สวย นี่ต้นเงาะนะครับปลูกประมาณสัก 5-6 เดือนนะครับออกพุ่มละ ต้น นี่ก็ต้นเงาะ แตกยอดใบ กำลังสวยนะครับ ต้นเงาะ อันนี้ก็ ต้นเงาะนะครับ ต้นนี้ผมปลูกมาได้สักประมาณ 3 ปีเกือบ 4 ปีแล้วครับ ก็ปีที่แล้วก็ให้ผลแล้วนี่กำลัง ออกดอกเลยนะครับ ออกดอกแล้ว แต่น้ำแตกยอด นะครับ ทั้งออกดอก เรามาปิดน้ำกันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นโครงการ ห้วยน้ำลีนะครับ เป็นน้ำฟรี สำหรับชาวบ้านนะครับ ที่อยู่บนเขา ก็จะมีท่อน้ำใหญ่ๆนะครับส่งมาเราก็ไปต่อน้ำ ต่อกับสายเมน นี่ของเราก็แค่ประมาณท่อ เมนกลางก็ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ เพราะสวนเรากว้าง นี่เราปิดตรงนี้เลย โอ้โหหนักมากครับ ปิดน้ำก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ